เราเดินอยู่ที่ตลาดอินโดจีนนะครับ จังหวัดมุกดาหารครับ นี่ครับสะอาดมากครับ ตลาดน่าเที่ยว น่าเดินเล่นนะครับ มีสินค้าให้ เราเลือกซื้อมากมายนะครับ วันนี้ก็จะมี อาการแข่งเรือนะครับ ประเพณีการแข่งเรือนะครับที่ หน้าด่าน ครับ นี่คือตลาดอินโดจีน น่าเดินเที่ยวเดินชมมากครับ สะอาดตาครับโอ้ จัดเป็นระเบียบดีมากครับตลาดอินโดจีน
จ้าหนูเป็นคนพิการจากแขนขาบ่แข็งแรง